ไม่รู้สามข้อนี้ DCA อีก 20 ปีก็ไม่รวย ก็มีแฟนเพจหลายคนเขียนเข้ามาปรึกษาผมนะครับว่า DCA หุ้นยอดนิยมบางตัวเนี่ยมา ห้าหก ปีแล้ว แต่ได้ผลตอบแทนแย่มาก บางคนถึงขั้นติดลบนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมทำนายแล้วก็เตือนคนใกล้ชิดรอบตัวเนี่ยมาหลายปีมากแล้วนะว่า DCA เนี่ยหมดยุคไปแล้ว ใครทำ DCA ยุคนี้จะรวยแบบเศรษฐีหุ้นรุ่นก่อนไม่ได้แล้ว รุ่นก่อนเขามีใช่ไหมคนทำ DCA แล้วรวยเป็นหลักสิบล้านหลักร้อยล้านเนี่ยก็ยังมีใช่ไหมแต่รุ่นต่อไปเนี่ยหมดยุคไปละ เจนก่อนนะครับว่าเราพูดถึง DCA หุ้นรายตัวนะ DCA กองทุนอิงดัชนีเนี่ยยังสามารถทำได้อย่าง เจ็ดแปด บริษัทที่ผมเป็น Executive Director ให้อยู่เนี่ยนะ พนักงานรวมๆกันเอ่อ สี่ถึงห้าร้อย คนเนี่ยผมก็ยังแนะนำให้พนักงานที่มีความรู้เรื่องธุรกิจน้อยเนี่ย DCA กองทุนรวมอิงดัชนี นี่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นนะ เราจะพูดถึงคนที่ DCA หุ้นรายตัว ทีนี้มาสรุปกันก่อนว่าทำไมบอกว่าการ DCA หุ้นรายตัวเนี่ยมันหมดยุคไปแล้ว แปลว่าอะไร ก็แปลว่าการ DCA หุ้นรายตัวเนี่ยจะให้ผลตอบแทนน้อยมาก แพ้กองทุนรวมอิงดัชนี หรืออาจจะแพ้เงินฝากด้วย ก็คือบางกรณีติดลบเนี่ย อันนี้คือคำว่า DCA หุ้นรายตัว โบรกเกอร์ส่วนใหญ่ก็ยังเชียร์ให้ DCA หุ้นรายตัวใช่ไหม ซึ่งอันนี้คุณก็ต้องไปใช้วิจารณญาณเองนะ เพราะว่าอย่างปู่บัฟเฟตต์ยังเคยพูดไว้ว่าเวลาใครมาเชียร์ให้คุณทำอะไรเนี่ย มาบอกให้คุณทำอะไรเนี่ย คุณต้องดูไปถึงประโยชน์ของเขาว่าเขาได้ประโยชน์อะไรจากคุณ เช่น เขาได้ประโยชน์จากการที่มีออเดอร์สั่งซื้อสม่ำเสมอ คุณจะขาดทุนหรือกำไรไม่ใช่เรื่องของเขา หรือเป็นอย่างผมก็คือเป็นเป็น solution provider ใช่ไหม ผมจะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อผมสามารถทำให้คุณเก่งขึ้นได้เท่านั้น ผมจะได้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อผมทำให้คุณหลีกเลี่ยงการขาดทุนเสียหาย หรือทำกำไรได้ดีขึ้น ผมถึงจะได้ประโยชน์ อันนี้มันต่างกัน วันนี้ผมเลยจะมาแชร์ สาม เหตุผลที่ทำให้ DCA เนี่ยหมดยุคไปแล้วนะครับ จริงๆมีเป็น สิบ ข้อเลย แต่วันนี้ขอแค่ สาม ข้อก่อนละกัน ธุรกิจลงทุนหุ้นให้รวยหรือธุรกิจค้าหุ้นเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากธุรกิจอื่นๆนะ ก็คือว่าอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่จำนวนมาก รู้และทำได้แล้วเนี่ย มันจะทำเงินไม่ได้อีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่น สามสิบ ปีก่อนเนี่ย คนทำโรงแรมเป็นน้อยมากใช่ไหม ใครทำโรงแรมสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกว่ารวยกันหมดอะ หรือ สองสามปีล่าสุดเนี่ย ร้านอาหารไหนเริ่มใช้ Grab ใช้ ไลน์ แมน ใช้ Get ก่อนเนี่ย ก็เรียกว่าทำเงินกันได้มหาศาล แต่ตอนนี้ใครที่ใช้ ไลน์ แมน Grab Get เนี่ย ไม่เป็นคือเจ๊ง ใช้เป็นก็คือแค่พอสู้เขาได้ เข้าใจป่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้ทุกคนใช้เป็นหมดแล้วไง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่ รู้และทำได้แล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถทำเงินได้มากๆอีกต่อไป เพราะฉะนั้น DCA ก็เหมือนกันเป๊ะเลย ตอนนี้คุณคิดว่าคนคนเข้าใจคอนเซปต์ DCA หุ้นรายตัวเนี่ยมีกี่คนนะผมว่าหลายแสนคนดีไม่ดีอาจจะถึงล้านคนด้วยก็คือทุกคนที่มีบัญชีหุ้นน่าจะ get เรื่องนี้กันหมด ไม่น่ามีใครไม่ get เรื่องนี้ เพราะนั้นมันก็ไม่แปลกนะที่มันจะหมดยุค DCA แล้ว โอเคป่ะเหมือนกับว่าที่ตอนนี้โรงแรมคนทำโรงแรมก็เจ๊งกันเยอะแยะ คนทำ dealer รถก็เจ๊งกันเยอะแยะ คนทำร้านอาหาร แม้จะใช้ Grab ใช้ Get เป็นก็เจ๊งกันเยอะแยะ เพราะว่าทุกคนมันรู้หมดแล้วนี่ ข้อสองก็คือการทำ DCA หุ้นรายตัวเนี่ยในยุคต่อไป สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าไม่ใช่ว่ารวยไม่ได้ ยังรวยได้อยู่ แต่ต้อง DCA อย่างมีชั้นเชิงมากขึ้นแล้ว คือต้องเข้าใจคอนเซปต์เรื่อง overprice กับ underprice จะหลับหูหลับตา DCA แบบแต่ก่อนไม่ได้แล้ว ต้องเข้าใจคอนเซปต์ underprice overprice กล่าวคือเราจะได้ return ดีกว่าปกติเนี่ย ก็ต่อเมื่อเราซื้อสินทรัพย์หนึ่งหนึ่งมาในราคาที่ underprice เท่านั้น โอเคป่ะ ถ้าเกิดเราซื้อในราคา overprice เนี่ย ต่อให้เป็นสินทรัพย์ที่ดี บริษัทที่ดี เราก็จะได้ return ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ อันนี้เป็นกฎเรื่อง underprice overprice นึกภาพง่ายๆ สมมติว่ามีโรงแรมแห่งหนึ่งดีที่สุดในประเทศไทยเลย อยู่ใน location ที่ดีที่สุด กระแสเงินสดเข้มแข็งมาก เอ่อลูกค้าติดมากหนี้ไม่มีเลย แล้วขึ้นราคาได้ตลอดเนี่ย สร้างเงินสดให้เราเนี่ยต่อปีปีละสองร้อยล้านใช่ไหมแล้วไม่ไม่มีไม่มีทางลดเข้มแข็งมาก แต่ถ้าเราซื้อมาในราคาหนึ่งหมื่นล้านนะโอกาสที่เราจะกำไรจากดีลเนี้ย โอกาสที่เราจะกำไรหรือสร้างตัวจากการเข้าซื้อครั้งเนี้ย มันก็ยาก ต่อให้เป็นโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลย ดังนั้นเนี่ยหุ้นโดยส่วนใหญ่ที่คนฮิตทำ DCA กันเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นหุ้นที่มีแบรนด์เนมอ่ะเป็นหุ้นที่popular คนรู้จักดีใช่ไหมเขาเลยแนะนำทำ DCA กัน ถ้าคุณเข้าใจเรื่องการประเมินมูลค่าเรื่อง valuation สักนิดเนี่ยนะ แล้วคุณมองหุ้นเหล่านี้ด้วยสายตาของคนที่มี mental model เรื่อง valuation คุณจะเห็นเลยว่าในเวลาส่วนใหญ่ หุ้นเหล่านี้เทรดกันที่ overprice และมีช่วงเวลาที่เทรด underprice เนี่ยเป็นช่วงสั้นๆ นานๆ มีที คุณสังเกตง่ายๆ เศรษฐีหุ้นยุคหลังๆเนี่ยนะ บางปีนี่ไม่ได้ซื้อหุ้นเลย แล้วบางทีบางทีบางช่วง เช่นช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยโอ้โหซื้อจัดหนักเลยมีมีอยู่ท่านหลายท่านอ่ะที่ช่วงโควิดนี่ซื้อจัดหนัก ซื้อหุ้นแบรนด์เนมจัดหนักมาทั้งที่ไม่ได้ซื้อหุ้นมาหลายเดือนติดต่อกันหรือกระทั่งหลายปี อันนี้แหละคือ key ที่คุณต้องเข้าใจ และข้อสามข้อสุดท้ายก็คือว่าเศรษฐีหุ้นรุ่นต่อไปเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจากการทำ DCA มาเป็น MCA แทน DCA นี่คือ Dollar Cost Average ใช่ไหมคือซื้อการซื้อหุ้นทุกเดือนเท่าๆกันถ้าหุ้นถูกก็ได้เม็ดหุ้นเพิ่ม แต่ยุคนี้ DCA จะไม่รุ่งแล้ว สังเกตง่ายๆเศรษฐีหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนไปทำ MCA ผมเรียกว่า Mindful Cost Average คือการที่ บางเดือนหรือบางไตรมาสเนี่ย ไม่ต้องซื้อหุ้นเลยเก็บเงินสดอย่างเดียว เรามีสายตาแห่ง valuation แล้วนี่เราเห็นว่าหุ้นมัน overprice อยู่ก็ไม่ซื้อเก็บเงินสดอย่างเดียวเก็บเงินสดเข้าพอร์ตเก็บเงินสดเข้าพอร์ตแต่เมื่อไหร่เกิดสถานการณ์ หุ้นตกต่ำหุ้น collapse หุ้นกลับมาถูก เราก็ใช้งบค้างท่อที่ไม่ได้ซื้อมาเนี่ยอาจจะสิบเดือนหรือยี่สิบเดือนเนี่ยใช้งบที่สะสมค้างท่อมาเนี่ยซื้อรวดเดียวตอนนั้นไม้เดียวตอนนั้นในเดือนนั้นในสัปดาห์นั้น อันนี้ก็คือเรียกว่า mindful cost average คือการ เฉลี่ยต้นทุนอย่างจงใจอย่างตั้งใจ อย่างคนเข้าใจเรื่อง valuation ไม่ใช่หลับหูหลับตาซื้อทุกเดือนเท่ากันอันนั้นมันล้าหลังอะมันมันตกยุคละวิ่งง่ายการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยคุณต้อง เก่งเรื่อง valuation ระดับหนึ่งเก่งเรื่องการประเมินมูลค่าระดับหนึ่งเช่นในคอร์สผมเนี่ยผมก็จะสอนเรื่อง intrinsic พี อี intrinsic พี บี วี ใช่ไหมการประเมินมูลค่าจากเงินปันผลการประเมินมูลค่าจาก discounted cash flow หรือการใช้เอ่อ ไอ อาร์ อาร์ ในการประเมินมูลค่าคุณต้องเข้าใจกิจการคุณต้องคิดอย่างเจ้าของคุณไม่สามารถหลับหูหลับตา DCA โดยที่แบบไม่เคยดูงบไม่เคยศึกษา business model ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ฟันธงได้เลยนะครับว่าการ DCA หุ้นรายตัว ถูก disrupt ไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วตกยุคไปแล้ว DCA คืออดีต เอ็ม ซี เอ คืออนาคตวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเคยพูดไว้ว่าคุณต้อง มองไปที่ที่ลูกบอลกำลังจะไปไม่ใช่ที่ลูกบอลอยู่ในตอนนี้ถ้าคุณมัวแต่มองลูกที่ลูกบอลอยู่ในตอนนี้คุณไม่มีทางได้บอลคุณต้องเดาให้ได้ว่าอ่านให้ได้ว่าลูกบอลมันจะไปทางไหนอันนี้ก็พูดถึงเหมือนเกมกีฬาเปรียบเทียบกับเกมกีฬาเหมือนช่วงหนึ่งคนไทยแห่แห่กันเห่อกันทำเอ่อโฮสเทลทำร้านกาแฟใช่ไหมแล้วก็ล้นตลาด oversupply เจ๊งกันต้องเอามาเร่ขายอันนั้นน่ะก็คือเขามองที่ที่ลูกบอลอยู่เฮ้ยโฮสเทลดีนี่หว่ากำไรเยอะเฮ้ยร้านกาแฟดีนี่หว่าดูชิคดีก็แห่กันไปทำไปแย่งกันทำนั่นคือการคิดแบบ มองไปที่ลูกบอลอยู่ปัจจุบันแต่ไม่ได้เราต้องมองไปที่ลูกบอลกำลังจะมาบอกเอ้ยอันนี้มันดีนะแต่ถ้าเราเข้าไปเดี๋ยวมันก็ oversupply แล้วฉันมองไปที่อื่นก่อนฉันมองไปที่อนาคตไม่ได้มองไปที่ปัจจุบัน ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ตื่นรู้จากคลิปนี้นะครับแล้วก็เริ่มวางแผนเริ่มปรับแผนการลงทุนเพื่อที่อีกสิบปีข้างหน้านะครับสองห้าเจ็ดสามหลายๆคนในที่นี้จะได้เป็น เศรษฐีหุ้นเศรษฐีปันผลได้ปันผลกันเกินหนึ่งล้านต่อปีเหมือนที่ผมได้มาแล้วเพราะว่าสิบปีที่แล้วผมก็วางแผนลงมือทำแล้วมองไปที่ลูกบอลกำลังจะไปไม่ได้มองที่ลูกบอลอยู่ ผมมาสอนเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าผมทำสำเร็จไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาสอนเฉยๆตอนนี้ก็มีคนมาพูดสอนเยอะใช่ไหมบางคนเขายังไม่เคยทำให้สำเร็จด้วยซ้ำก็เลยต้องขอให้พูดให้ชัดเจนนิดนึงนะจริงๆไม่ได้อยากอวดผลลัพธ์ตัวเองอะไรมากมายนะแต่ว่าต้องพูดให้ชัดเจนก่อนว่าเรามาสอนเนี่ยเราพูดเราทำได้แล้วจริงๆนะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ออมเงินได้ปีหนึ่งมากกว่าหนึ่งแสน หรือออมได้เดือนละมากกว่า แปดพัน นะครับ เราสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอยากจะ เรียนรู้อย่าง comprehensive เลยเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ก็สามารถมาเรียนกับผมได้นะครับ ในคอร์ส หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง หรือคอร์สแผนลับปั้นปันผลหลักล้านต่อปีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆที่เรียนไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็เรียกว่าแจ้งเกิดในวิกฤตโควิดกันเนี่ยเป็นคิวเป็นแถวเลยนะครับ หลายคนเลยนะครับ ก็เริ่มต้นวันนี้นะครับ อย่าให้เสียเวลาอีกหนึ่งปี เราไม่รู้ว่าโอกาสมาเมื่อไหร่ ปีที่แล้วที่หลายแล้วในคอร์สเริ่มเรียนกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ คนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีโอกาสดีแบบนี้ โอเคป่ะ ตอนนั้นก็ยังมีคุยกันอยู่เลยว่า เออ เราเรียนกันมาเดี๋ยวหุ้นมันค่อนข้างแพงนะ พันหก จะมีโอกาสเปล่า อยู่ๆก็มีโอกาสฟ้าประทานมา เราไม่รู้ไงว่า เออโลกเนี่ยมันจะให้โอกาสเราเมื่อไหร่ โลกการลงทุนจะให้โอกาสเราเมื่อไหร่ แต่ที่สำคัญเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน โอกาสมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ แต่เราต้องพร้อมตลอด มันมาพรุ่งนี้เราก็ take action ได้ มันมาปีหน้าเราก็ take action ได้ หรือมันอีกสองสามปีถึงจะมาเราก็ take action ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่พร้อมใช่ไหม อยู่เอ่อวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ อยู่ๆปีหน้ามีโอกาสอีกหุ้น collapse มาเหลือ เก้าร้อย จุดอีก แต่เรายังไม่ได้เรียน เรายังไม่ได้สะสมทุนความรู้ เราก็เข้าซื้อหุ้นไม่ได้อีก เพราะเราไม่มั่นใจในหุ้นตัวนั้นๆ เราไม่ได้รู้จริง เมื่อเราไม่รู้จริงเราจะไม่มั่นใจ คนที่กล้าซื้อหุ้นตอน เก้าร้อย จุด พัน จุดเนี่ย คือเขารู้จริงในหุ้นตัวนั้นทั้งสิ้น โอเคป่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ผมอาจารย์เจ Ekarith Ekasmith นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนแบบเน้นปันผล การลงทุนแบบคิดแบบเจ้าของ แล้วก็ทำสำเร็จเองมาแล้วด้วยนะครับ ก่อนจะมาสอนผมเองก็ลงทุนเป็นอาชีพนะครับ อาจจะสังเกตอาจจะมาพูดในเพจได้ไม่บ่อยมาก เพราะว่าอาชีพหลักคือเราลงทุนเองนะครับ ก็นานๆก็มีเวลาว่างก็จะมาแชร์ให้บ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุน ลงทุนอย่างมีความสุขครับ
ตัวเนี้ยมัน valuation มัน fragile แล้ว แล้ว business มันก็ไม่สามารถจะ maintain แบบนั้นได้ มันก็มา enhance yield ให้ ก็คือคุณชนะชนะตลาดในใน at a wide mar- wide margin ถ้าพูดได้ถูกจริงต้องบอกว่าเมื่อเกิด black swan หรือเกิด randomness ไอ้พวกเนี้ยคือกลายเป็น wave สร้างตัว black swan เนี่ยถูก underestimate คือพูดง่ายว่าโลกเราเนี่ย volatile กว่าที่คนส่วนใหญ่คิด